สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเกตอรอินทร์พิทักษ์โคชยากุล ผู้เสนอชื่อเข้ารับการคัดเลือก ครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี วันนี้ดิฉันขอนำเสนอความเรียงเกี่ยวกับเรื่องความโดดเด่นของครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ในเรื่องแรงบันดาลใจที่ทำให้ตนเองมาเป็นครู ดิฉันเกิดจากครอบครัวชาวนาชาวสวนจากดินแดนในหุบเขาอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพู จากแม่นางสายทองดอนหมื่นศรีพ่อนายเคนดอนหมื่นศรีซึ่งมีลูกทั้งหมดแปดคน อีกหนึ่งคนได้เสียชีวิตตอนอายุแปดขวบ ดังนั้นลูกทั้งเจ็ดคนของพ่อสายทองของพ่อเคนแม่สายทองดอนหมื่นศรีซึ่งพ่อกับแม่ของดิฉันมีความคาดหวังอย่างยิ่งที่จะให้ลูกได้เป็นครู ซึ่งพ่อกับแม่บอกว่าอาชีพครูเป็นอาชีพที่ได้รับการยอมรับได้รับการยกย่องว่าเป็นเจ้าเป็นนายในชุมชน ซึ่งบ้านของดิฉันเป็นอำเภอที่เล็กๆสุดแดนของจังหวัดหนองบัวลำพู ดิฉันเห็นพี่ทั้งหกคนได้รับราชการเป็นครู แล้วก็ทำให้พ่อกับแม่นั้นมีความสุข มีความภูมิใจมาก จากนั้นดิฉันก็อยากจะทำให้พ่อและแม่มีความสุข มีความภูมิใจในตัวดิฉันซึ่งเป็นลูกคนสุดท้อง ดิฉันจึงได้ตัดสินใจที่จะเข้าเรียนครู ด้วยความประสงค์ว่าอยากจะรับราชการครู หรือได้เป็นครูตามที่พ่อและแม่คาดหวัง ตัดสินใจเข้าเรียนและสมัครเข้าไปที่วิทยาลัยครูสวนดุสิต ซึ่งเป็นวิทยาลัยที่สร้างครูแล้วก็มีความโดดเด่นโดดเด่นในเรื่องของเอ่อการเรียนนะคะ จะเด่นในเรื่องของคหกรรมงานอาหารนะคะ ดิฉันเข้าไปฉันก็ได้พบกับรุ่นพี่ซึ่งได้บอกว่าเอ่อเราเป็นเด็กบ้านนอก เราเป็นเด็กต่างจังหวัด เราจะทำอย่างไรที่เรามาเรียนแล้วเราได้มีงานทำ รุ่นพี่ที่มาอยู่ที่มาทำงานที่วิทยาลัยครูสวนดุสิตนั้น ก็ได้บอกว่าเรียนเอกกสพ ซึ่งคำว่ากสพดิฉันก็ยังไม่รู้ว่าคืออะไร นะคะ รุ่นพี่ก็บอกว่าสมัครเลยสมัครตรงนี้แหละ เอกนี่แหละ แล้วจะได้มีงานทำ อาจจะมีงานทำตั้งแต่ยังไม่จบด้วยซ้ำ นะคะ เพราะนั้นแล้วดิฉันซึ่งมีความต้องการที่อยากจะเป็นครูเหมือนพี่นะคะ อยากจะ ที่จะทำให้พ่อแม่มีความสุข พ่อแม่ภูมิใจ นะคะ ดิฉันก็ตัดสินใจเรียน นะคะ เมื่อเรียนไปแล้วนะดิฉันก็ได้มีงานทำตั้งแต่เรียนอยู่ปีสาม นะคะ ก็ด้วยความไปสอนเด็กพิการ ซึ่งเป็นบุตรหลานของอาจารย์ที่อยู่วิทยาลัยครูสวนดุสิตเช่นเดียวกันนะคะ จากนั้นดิฉันจบเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ก็ได้ เป็นครูด้วยความสมใจ แต่เป็นครูที่ อยู่ในกรุงเทพมหานคร ซึ่งก็ทำให้พ่อกับแม่ก็ยัง มีความเป็นห่วงนะคะ แต่ดิฉันก็ ยอมที่จะอยู่ที่กรุงเทพก่อนนะคะ เนื่องจากว่า มาที่บ้านเราก็ไม่มีงานทำ ดิฉันก็ได้เข้าทำงานแห่งแรกที่ศูนย์ฝึกเด็กประภาคารปัญญาอยู่แถวตลิ่งชัน ซึ่งเป็นสถานศึกษาที่พัฒนาเด็กที่มีความบกพร่องทางด้านสติปัญญานะคะ ซึ่งดิฉันก็ได้เข้าเรียน ที่สวนดุสิตมานะคะ ก็คือ คณะศึกษาศาสตร์นะคะ เอกการศึกษาพิเศษ สาขาเด็กบกพร่องทางด้านสติปัญญาอยู่แล้ว ก็เลยได้สอบเข้ามาทำงานที่ประภาคารปัญญานะคะ ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ถึงปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะคะ และดิฉันก็ได้มีโอกาสสอบบรรจุและก็เป็นข้าราชการ นะคะ ครั้งแรกบรรจุที่โรงเรียนอุบลปัญญานุกูล จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ สอนเด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ดิฉันภูมิใจ พ่อแม่ดิฉันภูมิใจนะคะ แล้วดิฉันก็แบบ มีความรู้สึกดีใจมากนะคะ ที่ที่ได้ทำตามที่พ่อและแม่ปรารถนานะคะ และครอบครัวของพวกเรา ลูกทั้งเจ็ดคนนะคะ ของพ่อแม่ของพ่อเคนแม่สายทองดอนบุญศรีนะคะ ได้เป็นข้าราชการครูทั้งหมดนะคะ ซึ่งดิฉันมองว่า อาชีพครูเหมือนที่พ่อและแม่ คาดหวังไว้ไม่ผิดนะคะ ว่าเป็นอาชีพที่ได้รับการยอมรับเป็นอย่างยิ่งนะคะ แล้วก็ในส่วนตัวของดิฉันเองนะคะ ซึ่ง พ่อกับแม่แล้วก็ พี่ๆก็มองว่าดิฉันเนี่ยเป็นคนที่ใจร้อน เป็นคนเป็นเด็กดื้อนะคะ เป็นเด็กที่ไม่ค่อย เชื่อฟังใครนะคะ แล้วก็เป็นเด็กที่รั้นมาก ไม่คิดว่าดิฉันเนี่ยจะมาเป็นครู แล้วก็เป็นครูสอนเด็กพิการด้วยนะคะ แต่ดิฉันมีความมุ่งมั่นว่าการเวลาแล้วก็การศึกษาทำให้ดิฉันมองได้ว่า การศึกษาทำให้เราเปลี่ยน เปลี่ยนอารมณ์ เปลี่ยนความรู้สึก เปลี่ยนพฤติกรรม เพราะเรามีสิ่งที่เราตั้งเป้าไว้ก็คืออยากจะทำแบบให้พ่อและแม่มีความภูมิใจ แล้วก็มีการทำงานของตนเองด้วยความภูมิใจ แล้วก็มีเกียรติ เป็นอาชีพที่มีเกียรตินะคะ อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจจริงๆของดิฉันก็คือพ่อและแม่ที่อยากให้เป็นครู ซึ่งเรามีความยากจนนะคะ บ้านเราก็ทำสวน แต่พ่อแม่ไม่อยากให้เราอยู่ทำสวนหรืออยู่ที่จะต้องลำบากนะคะ พ่อแม่ก็ให้เราร่ำเรียนหนังสือมา ท่านหมดเท่าไหร่ท่านไม่ว่านะคะ ขอให้เราได้เรียนนะคะ แล้วก็นี่เป็นจุดหนึ่ง ส่วนจุดอีกที่สองก็คือประกายของเราก็คือในส่วนของอ่าพี่น้องเราทั้งหกคนนะคะ เป็นครูหมดเลยนะคะ ดิฉันก็อยากจะเจริญรอยตามตามพี่นะคะ แล้วก็พ่อแม่มีความสุขนะคะ ส่วนที่สามนะคะ เมื่อดิฉันตัดสินใจที่จะเข้าเรียนเอกกสพ หรือพอดิฉันเข้าไปเรียนแล้วก็จึงรู้ว่านี่คือเอกการศึกษาพิเศษ ซึ่งสมัยก่อนนั้นนะคะ เมื่อดิฉันเรียน เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะคะ เข้าเรียน จะมีอยู่สี่สาขา ก็คือให้เลือกเรียนได้สาขาบกพร่องทางสติปัญญา สาขาบกพร่องทางด้านการได้ยิน สาขาบกพร่องทางสายตา และสาขาบกพร่องทางด้านร่างกาย ดิฉันก็ได้มีอาจารย์ที่ปรึกษาคือท่านดอกเตอร์เบญจาจุนทานนท์นะคะ ท่านก็แนะนำนะคะ ดิฉันก็ได้เลือก ลงเอกสาขาบกพร่องทางด้านสติปัญญานะคะ แล้วก็ได้มาทำงานรับราชการด้วยความภาคภูมิใจของดิฉันและก็ของครอบครัวนะคะ คือของพ่อแม่แล้วก็พี่ทุกคนนะคะ จากนั้นในส่วนที่ดิฉันได้ ได้เขียนเรียงความอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือในส่วนของการพัฒนาเด็ก นะคะ ดิฉันคิดว่าดิฉันสอนเด็กที่มีความบกพร่องทางด้านสติปัญญาจะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเด็กได้อย่างไรนะคะ จากที่ดิฉันมองว่าดิฉันให้บริการเด็กพิการหรือว่าฝึกเด็กที่มีความบกพร่องทางด้านสติปัญญานะคะ ครั้งแรกที่ดิฉันบรรจุเข้ารับราชการนะคะ ก็คือที่โรงเรียนอุบลปัญญานุกูล เด็กที่ดิฉันพบนะคะ จะเป็นเด็ก ที่มีระดับชั้นเรียนคือชั้นอนุบาล ชั้นอนุบาลเนี่ยคือยังไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตนเองได้ ทั้งหมดนะคะ แต่สามารถที่จะ ปฏิบัติ งานตามคำสั่งได้นะคะ แต่ไม่สามารถที่จะ ทำด้วยตนเองได้นะคะ ดิฉันก็ได้รับผิดชอบเด็ก สิบสาม คนในการที่ต้องฝึกเด็กปัญญาอ่อนระดับอนุบาลนะคะ ซึ่ง เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ความเป็นออทิสติก มีบุคคลออทิสติกของเด็กนั้นก็ยังไม่ชัดเจนนะคะ เราก็ยังมองว่าเป็นเด็กบกพร่องทางด้านสติปัญญา เพราะนั้นการทำงานกับเด็กกลุ่มนี้ก็ทำให้ดิฉันมีความลำบากใจเช่นเดียวกันนะคะ แต่ ในความลำบากใจนั้นก็ทำฝึกให้ฉันให้ดิฉันได้มีความนิ่งลงนะคะ แล้วดิฉันก็มีความ ก็ก็ยอมรับนะคะว่าดิฉันมีความที่ว่า ชอบค่ะชอบเล่านิทานชอบร้องเพลงชอบการละเล่นนะคะดิฉันก็นำเอาสิ่งจุดเด่นของตนเองนั้นนะคะมาฝึกเด็กเพราะเด็กทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กปกติหรือเด็กพิเศษเขาจะชอบการเล่นเขาจะชอบในเรื่องของเพลงเขาชอบในเรื่องของการที่คุณครูจะต้องมี action มีเสียงที่จะต้องมีเสียงโทนสูงต่ำนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันก็ใช้ในในส่วนนี้ในการปรับพฤติกรรมเด็กตั้งแต่แรกนะคะตั้งแต่แรกที่จะต้อง พัฒนาเพราะถือว่าดิฉันสอนเด็กปัญญาอ่อนระดับอนุบาลก็ถือว่าเป็น พื้นเป็นพื้นฐานการศึกษาของเด็กเช่นเดียวกันนะคะแล้วดิฉันก็มีความภาคภูมิใจว่าดิฉันฝึกเด็กดูแลเด็กปัญญาอ่อนระดับ อนุบาลเนี่ยนะคะจน ดิฉันมองว่าเขาสามารถดำรงชีวิตได้แล้วก็แก้ปัญหาได้อย่างเช่น มีครั้งหนึ่งที่ดิฉันไม่สบาย นะคะดิฉันเป็นลมในขณะที่กำลังจะจับบอร์ดนะคะกำลังมือแกะบอร์ดอยู่ นะคะเสร็จแล้วก็หน้ามืด ก็เลยลงมานอนก็มีเด็กคนหนึ่งนะคะเด็กผู้หญิงที่ดิฉันสอนก็ถามว่าแม่เป็นอะไรแม่เป็นอะไรเขาก็มาเอาดิฉันเข้าไป พยุงพยุงเข้าไปนอนที่พื้นห้องที่ห้องนะคะแล้วดิฉันก็บอกว่าแม่เวียนหัว นะคะเขาก็บอกว่า ยาหมองไหมยาหมองไหมนี่เขาเริ่มเรารู้แล้วว่าเออเขาเขาอาจจะใช้ประสบการณ์เขาหรือว่าใช้ความคิดของเขาว่าถ้าเราเวียนหัวต้องหายาหมองนะ เขาก็เอายาหมองมาให้ดิฉัน นะซึ่งตอนนั้นดิฉันแบบเกิดความรู้สึกว่าเออนี่เด็กเขาสามารถที่จะแก้ปัญหาเขาได้ใช่ไหมว่าถ้าเขาไม่สบายเขาเวียนหัวแบบนี้เขาต้องหายาหมองนะคะซึ่งวันนั้นที่เขาดิฉันก็บอกว่าเออยาหมองแม่มีนะไปเอามาเลยเราก็บอกให้เขาไปเอาที่โต๊ะเขาก็สามารถเอายาหม่องมาได้แล้วเขาก็ควักยาหม่องเนี่ยนะคะมาป้ายที่ที่ขมับตัวเองแล้วก็ป้ายที่จมูกนะคะซึ่งวันนั้นดิฉันยอมรับว่าเขาเพิ่งกินข้าวขึ้นมามือเขาน่ะจะกินอะไรบ้างนะคะแต่ดิฉันก็มองว่า เขารู้จักแก้ปัญหาตัวเองแก้ปัญหาว่าถ้าเกิดปัญหาแบบนี้จะต้องทำอย่างไรนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ดิฉันมองว่า มีความภูมิใจดิฉันมีความภูมิใจที่ฝึกเด็กปัญญาอ่อนที่ไม่ไม่รู้เรื่องที่ใครทุกคนบอกว่าปัญญาอ่อนทำไอ้นู่นไม่ได้หรอกอันนี้ไม่ได้หรอกแต่เรารู้แล้วว่าเขาสามารถแก้ปัญหาได้นะคะก็อีกอันนึงก็คือ เด็กเขาจะเกิดการเลียนแบบ แล้วเขาก็จะรู้ว่าการเลียนแบบของเขาน่ะมันเป็นการเอื้ออาทร นะคะก็คือถ้าเป็นเด็กนักเรียนทั่วๆไปเนี่ยนะคะเห็นครูอยู่ที่ไหนเด็กก็จะค่อยๆหลบหนีใช่ไหมคะแต่เด็กบกพร่องทางด้านสติปัญญาที่ดิฉันดูแลเนี่ยนะคะเขาก็จะเรากินข้าวเขาก็จะมานั่งเฝ้านะคะเราก็บอกเขาว่าไม่ต้องมานั่งเฝ้าครูก็ได้เดี๋ยวถ้าครูกินเสร็จแล้วครูก็จะเรียกมาเก็บหรือเขาก็จะชอบมากินอาหารต่อจากครูบ้างอะไรเงี้ยนะหรือจะมาเอาภาชนะไปล้างให้ครูอย่างเงี้ยนะคะทีนี้เขาก็บอกว่าไม่ อ้าวทำไมล่ะ ก็เวลาหนูกินข้าวครูยังมานั่งเฝ้าหนูเลย อันนี้ก็คือเกิดการเลียนแบบ และเขาก็สามารถที่จะสื่อสารบอกกับเราได้ว่าหนูต้องนั่งอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเวลาหนูกินข้าวคุณครูจะนั่งเฝ้าหนูเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เรามองว่าเด็กเราสามารถฝึกได้ ถึงแม้ว่าเขาจะมีความพิการที่รุนแรงนะคะ อันนี้ก็คือในส่วนที่ดิฉันได้ได้ได้ฝึกเขาในยกตัวอย่างฟังในบางส่วนนะคะ แล้วก็สิ่งที่ดิฉันมองว่าดิฉันเป็นคุณูปการของการศึกษานะคะ ก็คือดิฉันพยายามที่จะแก้ปัญหา อย่างตอนนี้ เราฝึกเด็กที่ อยู่ศูนย์การศึกษาพิเศษ นะคะ จากที่เราสอนเด็กในโรงเรียนมาแล้ว แล้วเราก็มาดูแลเด็กในศูนย์การศึกษาพิเศษ ซึ่งมีบทบาทหน้าที่ในการให้บริการช่วยเหลือตั้งแต่แรกเกิดนะคะ หรือให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่มนะ หรือ early intervention ที่พวกเราเรียกกัน ก็จะมีกระบวนการก็คือหนึ่งเราจะค้นหาเด็ก แล้วก็เก็บข้อมูลเด็กให้มากที่สุด จากนั้นเราก็มาคัดกรอง คัดกรองเสร็จแล้วก็มาประเมินความสามารถพื้นฐาน เราก็นำเอาความสามารถพื้นฐานของเด็กเนี่ยมาเขียนเป็นแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล แล้วเราก็มาเขียนแผนการสอนเฉพาะบุคคล ถ้าเป็นเด็กที่มีความรุนแรงที่ไม่สามารถออกมารับบริการกับเราได้ เราก็จะจัดเป็นแผนให้บริการโดยครอบครัวนะคะ แล้วก็จะเป็นแผนที่จะต้องให้ ผู้ปกครองเป็นผู้ฝึกด้วยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาจัดกิจกรรมตามแผนที่เรากำหนดไว้นะคะ เป็นเฉพาะบุคคลโดยอิงในเกณฑ์ เกณฑ์ที่เรากำหนดไว้ในแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลนะคะ จากนั้นเราก็จะมีการรายงานผลการพัฒนาผู้เรียนปีละสองครั้งนะคะ ถ้าเด็กผ่านแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลแล้ว เราก็ต้องส่งเด็กออกไปสู่ระบบโรงเรียน อาจจะเป็นโรงเรียนปกติ โรงเรียนการศึกษาพิเศษ หรือฝึกอาชีพ หรือกลับเข้าสู่ครอบครัว กลับเข้าสู่ครอบครัวนี่ก็คือครอบครัวเขาอาจจะมีอาชีพอยู่แล้ว อย่างเช่นเปิดร้านขายของนะคะ เปิดร้านตัดเย็บเสื้อผ้า เปิดร้านซ่อมนะคะ หรือทำสวน ทำค้าขาย เราก็จะส่งลูกของเราที่เราฝึกได้ตาม ไอ อี พี ของเราแล้วนะคะ ส่งกลับ ไปสู่ครอบครัว ไปสู่โรงเรียนนะคะ เสร็จแล้วทีนี้หลังจากที่ดิฉันได้ได้ดำเนินการให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่มตามที่คุยกันมาสักครู่ ก็ปรากฏว่าเด็กเราน่ะส่งไปสู่ระบบโรงเรียนแล้ว ปรากฏว่าเด็กไม่สามารถเรียนได้ นะคะ เด็ก ไม่สามารถที่จะเข้ากิจกรรมหรือร่วมกลุ่มกับเพื่อนได้นะคะ ดังนั้นดิฉันก็มาแก้ปัญหาโดยการว่าเอ๊ะเราต้องมาเตรียมความพร้อมก่อนไหม หลังจากที่เด็กผ่านการให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่มแล้วตามแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ซึ่งเราก็รู้ว่าแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลนั้นเราจัดเป็นทักษะ ก็คือทักษะกล้ามเนื้อมัดใหญ่ กล้ามเนื้อมัดเล็ก ทักษะการช่วยเหลือตนเอง ทักษะการพูดภาษา ทักษะของเรื่องของอารมณ์สังคม แล้วก็ทักษะในเรื่องของวิชาการ พอเราเตรียมทั้งหกทักษะเสร็จแล้ว เรายังไม่รู้เลยว่าถ้าเด็กผ่านจากเราแล้ว แล้วเด็กไปเข้าโรงเรียน ซึ่งโรงเรียนก็จะเป็นให้อ่านให้เขียน ให้คิดคำนวณให้มีวิชาคณิตศาสตร์ วิชาภาษาไทย วิชาวิทยาศาสตร์ วิชาพละ วิชาสุขศึกษา วิชาการงานอาชีพ ซึ่งต้องเป็นการอ่าน ซึ่งต้องเป็นการปฏิบัติ ที่ต้องอยู่กับเพื่อนให้ได้ แต่แล้วลูกของเราที่เราฝึกตาม ไอ อี พี ไม่สามารถที่จะเข้าเรียนได้ ดังนั้นดิฉันจึง ได้มีโอกาสไปเรียนไปเรียนระดับปริญญาเอกนะคะ เรื่องเอกบริหารการศึกษาพิเศษ ซึ่งดิฉันก็มองว่าดิฉันจะต้องนำเอาปัญหาเนี้ยเพื่อไปทำวิจัย ในการเรียนการสอน เพื่อที่จะนำกลับมาใช้เป็นการแก้ปัญหาให้ได้นะคะ ดังนั้นดิฉันจึงได้ ทำวิจัยพัฒนารูปแบบ การเปลี่ยนผ่านสำหรับเด็กจากศูนย์การศึกษาพิเศษสู่ระบบโรงเรียนนะคะ ซึ่ง ในงานวิจัยนั้นนะคะดิฉันก็ได้ได้ทำในเรื่องของรูปแบบ นะคะผ่านการวิจัยในเรื่องของปริญญาเอกแล้วนะคะดิฉันก็ได้กลับนำมา นำมาให้กับครูที่รับผิดชอบเด็กของเรานี้นะคะได้มีการประเมินได้มีการคัดกรอง ได้มีการที่จะต้องเตรียมความพร้อมเด็กของเราทุกคนที่ผ่านการให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่มตาม ไอ อี พี แล้วได้มีโอกาสเตรียมความพร้อมเพื่อจะเข้าสู่ระบบโรงเรียน เพราะฉะนั้นกระบวนการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ระบบโรงเรียนจำเป็นอย่างยิ่งนะคะเราจะต้องไปนำเอากิจกรรมนำเอาวิชาการของโรงเรียนปกติทั่วไปนั้นนะคะมาประเมินลูกเราพอประเมินลูกเราว่าลูกของเราทำอะไรยังไม่ได้บ้างเราก็จะเอาตัวนั้นมากำหนดเป็นแผนการเปลี่ยนผ่านเฉพาะบุคคลนะคะอันนี้คือเป็นสิ่งที่ดิฉันมองว่า ดิฉันได้สร้างได้สร้างตัวนี้ไว้ให้กับ คุณครูนะคะแล้วก็ดิฉันก็นำมาใช้ในทุกในทุกวันนี้นะคะแล้วก็ในส่วนที่อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการพัฒนาหลักสูตร นะคะพัฒนาหลักสูตรของเด็กที่มีความบกพร่อง ทั้งเก้าประเภทของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษด้วยนะคะเพราะว่าเราจะไม่มีหลักสูตร ของสถานศึกษามาเหมือนหลักสูตรแกนกลางของ ของโรงเรียนทั่วไปแต่เราจะตอนนี้เรามาพัฒนาเป็นหลักสูตรของศูนย์การศึกษาพิเศษโดยอิงนะคะโดยอิงกับหลักสูตรปฐมวัยนะคะเพื่อที่เราจะต้องมีการเปรียบเทียบนะคะเทียบโอนหรือว่าเทียบในการจัดกิจกรรมให้เด็กเป็นการวางแผนก่อนการจัดกิจกรรมแต่ทุกครั้งที่เราจัดกิจกรรมแล้วเรามีปัญหาเราก็จะนำปัญหานั้นมานั้นมาวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะนั้นในส่วนของ ตัวดิฉันนะคะที่ได้เข้ามาทำงานในส่วนของเป็นครูการศึกษาพิเศษนะคะตั้งแต่สอนดิฉันก็สอนมาสิบเอ็ดปีนะคะแล้วในปัจจุบันนี้ดิฉันก็ยังสอนนะคะสอนในส่วนของผู้บริหารแล้วก็ส่วนของเป็นครูการศึกษาพิเศษดิฉันก็จะมีคาบสอนอยู่ สัปดาห์ละนะคะสัปดาห์ละไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมงนะคะห้าคาบเรียนเพราะฉะนั้นในส่วนที่ดิฉันรับผิดชอบนะคะก็เป็นในเรื่องของการให้คำปรึกษานะคะนอกเหนือจากในเรื่องของการเป็นวิทยากรแล้วนะคะก็จะเป็นการให้คำปรึกษานะคะจากนั้นก็จะเป็นในเรื่องของการแก้ไขการพูดนะคะและการปรับพฤติกรรมนะคะแต่เดี๋ยวนี้พอมีนักกิจกรรมมาอยู่นะคะในศูนย์ของพวกเราด้วยนะคะดิฉันก็จะเหลือการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของเด็กก็คือในส่วนของการแก้ไขการพูดนะคะซึ่งก็จะมีเด็กออยู่ทั้งหมดนะคะที่ดิฉันรับผิดชอบปีนี้ก็คือห้าคนนะคะ ในการที่เราจะต้องแก้ปัญหาเขานะซึ่งตอนนี้ก็เพิ่งเป็นเด็กใหม่เข้ามานะคะก็ยังก็ยังไม่ได้มีการเรียนแบบปฏิติประต่อกันเท่าไหร่นะคะแต่ดิฉันก็พยายามที่จะต้องเอากิจกรรมเข้ามา แก้ปัญหาในการในการที่จะพัฒนาเด็กนะคะเพราะเด็กทุกคนเนี่ยถ้าเรามองว่าเขามีพฤติกรรมแบบนี้ แล้วเราไปแก้ที่พฤติกรรมปุ๊บเนี่ย มันก็จะยังไม่ได้ผลเพราะฉะนั้นดิฉันจะให้ความสำคัญกับการสื่อสารถึงแม้เด็กพูดไม่ได้แต่เด็กต้องสามารถสื่อสารได้ถ้าการสื่อสารไม่ประสบผลสำเร็จก็จะทำให้เด็กมีพฤติกรรมอื่นๆเพิ่มเข้ามาอีกนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันมองว่าสิ่งที่ดิฉันทำมาและดิฉันภูมิใจและก็กล้าที่จะ รับในการที่ ผู้ปกครองหรือคณะกรรมการเสนอตัวดิฉันเข้ารับรางวัลนี้นะคะแล้วก็ดิฉัน ก็คงจะเป็นสิ่งที่ดิฉันได้ทำมานะคะแล้วผู้ปกครองแล้วก็คณะกรรมการจึงเห็นสมควรที่จะให้ดิฉัน เข้ารับการคัดเลือกครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีในครั้งนี้นะคะซึ่งดิฉันก็ขอนำเสนอความโดดเด่นและความเป็นมานะคะที่ทำไมดิฉันถึงต้องมาทำงานอยู่ณตรงนี้นะคะแล้วดิฉันก็ชอบเพราะดิฉันคิดเสมอว่าเขาเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขเราจะทอดทิ้งอย่างไรเล่าเขาก็ลูกเราจะทำทุกอย่างที่เขาอยู่ได้ในวันที่ไม่มีเรานะคะดิฉันขอนำเสนอเพียงแค่นี้ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ